ใช่สิเอ่อย้ายมาอยู่กับฉันเลยย้ายมาอยู่กับฉันเลยแพรไว้ใจไม่ได้หรอกเนี่ยเพื่อนฉันบอกมา
เพื่อนคนไหนหรอ พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยดีมากเลยแพรฉันเนี่ยโชคดีจริงๆที่ได้ roommate แบบเธอเนี่ยเรียบร้อยเป็นระเบียบ เออเออแพรฉันเริ่มหิวแล้วอะไปซื้อขนมที่มินิมาร์ทกันไหม
ได้ได้ไปสิ
สวัสดีจ้ะเจ๊
อ้าวสวัสดีจ้ะหนูนี่หนูสองคนเป็นยังไงย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะเข้ากันได้ดีหรือยัง
อืม เข้ากันได้ดีมากเลยค่ะเจ๊หนูต้องขอบคุณเจ๊มากเลยนะคะเจ๊ที่หา
ค่ะค่ะ
roommate ดีๆแบบนี้ให้หนูนี่
อ๋อ
หนูไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะเจ๊สบายมากเลยค่ะคือแบบว่าเขาจัดห้องให้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยเงียบมากเลยค่ะเจ๊
โอ้โห นี่โชคดีเลยนะได้ roommate ดีๆแบบเนี้ยน้องแผลเขาน่ารักอ่ะนี่วันนี้จะกินอะไรเลือกขนมกันเลยค่ะเลือกขนม
อืม อืมน่ารัก ได้เลยค่ะ
วันนี้ของน้อยหน่อยนะเจ๊สั่งแล้วยังไม่มาเติมเลยอ่ะ
ได้ค่ะ
เอออยู่ไหน เจ๊คะเจ๊คะ
อ้าวว่าไงคะ
เอ่อมี แปรงสีฟันไหมอะคะ
แป้งสีฟันเหรอไหนไหนเดี๋ยวเจ๊จะช่วยดูให้นะ
หึ ใครอ่ะ เสียงคุ้นๆฮะ
แป้งสีฟันอยู่ไหนนะ โอ้ตายละสงสัยอยู่ข้างหลังเอ๊ะนี่หนูที่เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อที่บอกเจว่าอยากได้ roommate ตอนนี้อยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูยังหารูมเมทไม่ได้เลยอะค่ะ
โอ้เดี๋ยวเจ๊จะช่วยนะถ้าเกิดว่ามีใครมาสมัครเข้าหอเดี๋ยวจะช่วยดูสกรีน roommate ให้หนูดีๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวหนูดูอย่างอื่นไปก่อนแปรงสีฟันเนี่ยสงสัยน่าจะอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเจ๊ไปดูอีกทีนึงนะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ
เฮ้ยอัง
เฮ้ยพิมพ์
เอ้านี่รู้จักกันเหรอดีเลยนี่ชวนเพื่อนคุยไปก่อนเดี๋ยวเจ๊จะไปหาแปรงสีฟันให้เขาก่อนนะ
ค่ะเจ
ค่ะ
โอ้ยอังไม่ได้เจอกันนานมากว่าแต่ทำไมเธอมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ย
อ๋อฉันเพิ่งย้ายมาอยู่หอพักที่เนี่ย
ฉันก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน
เฮ้ยพิมพ์จริงเหรอเออมาอยู่ห้องเดียวกับเราไหมจะได้แชร์ค่าห้องด้วยกันไง
เฮ้ย โอ้ย คือฉันก็อยากนะแต่ว่า คือขอโทษนะอังแต่ฉันมี roommate อยู่แล้วอ่ะ
อืมหวัดดี พิมพ์เพื่อนเธอเหรอ
นี่ไม่นี่มาเดี๋ยวฉันแนะนำให้รู้จักก่อนนี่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 มานี่นี่อังนี่แพรนะ roommate เราส่วนแพรนี่อังเพื่อนสนิทเราอ่ะ
อ๋ออืมอืม อืมหวัดดีแพร
คือเนี่ยทำความรู้จักกันไว้นะเดี๋ยวอยู่หอเนี่ยคงจะได้เจอกันบ่อยๆ
นี่หนู
อืม
โทษทีนะคะแปรงสีฟันเนี่ยมันหมดแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมาส่งแล้วเดี๋ยวตอนเย็นหนูเดินลงมาดูอีกทีละกันนะ
อืม
มาม่านี่เจไม่คิดตังค์นะฟรีนี่เด็กเจาะไปเลย
โถเอ้ย อุตส่าห์เจอพิมพ์กะว่าจะให้พิมพ์อะมาเป็นรูมเมทซะหน่อยจะได้ประหยัดค่าห้อง
จะเลือกสองอันเหรอ อันอันนี้แพงหน่อยนะ นำเข้าจากเกาหลี
แพรนะแพร
ขอบคุณนะคะ
ไม่มีถุงนะคะห่อไปเอง
อัง
ฮะอะอะไรพิมพ์
เป็นอะไรเนี่ยจะบอกว่าฉันไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกัน
เออ
บ๊ายบาย
บาย บายแพร แพร ฮะ คิดออกแล้ว
อะไรนะหนูคิดอะไรออกจ๊ะ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าครับไม่ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรค่ะหนูหนูไปก่อนนะคะ
อ่ะอ่ะอย่าลืมมาเอาแปรงสีฟันนะตอนเย็นอ่าค่ะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ เฮ้ยทำไมผมยุ่งขนาดนี้เนี่ย มามามา อ้าวแพร
อ้าวอังหวัดดี
<laughs> เฮ้ยนี่แพรเรามีอะไรจะถามอ่ะ
มีอะไรเหรออัง
นี่เธออยู่กับพิมพ์อ่ะเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็โอเคนี่ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
ฮะ เธออยู่มากี่วันแล้วอ่ะ
ก็สองสามวันนะ
สองสามวันมีหน้าล่ะถึงยังไม่รู้อ่ะว่าพิมพ์เป็นยังไง
อัง เธอหมายความว่ายังไงอะ
นี่แพรมานี่มานี่ฉันอ่ะเห็นเธอดูเป็นคนดีไม่มีพิษไม่มีภัยฉันเลยอยากจะเตือนเธอน่ะว่าพิมพ์อ่ะเป็นคนเห็นแก่ตัวแล้วคนที่อยู่กับพิมพ์นะก็อยู่ไม่ได้กันทั้งนั้นเขาก็บ่นกันตั้งหลายคนแล้ว
หรอ
เนี่ยเพื่อนหนีกันหมดเธออะระวังตัวให้ดีเถอะ
หรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ทางที่ดีนะเธอควรอยู่คนเดียวอย่าไปเป็นรูเมทกับพิมพ์เลยเออฉันฉันไปก่อนนะเออฉันเตือนด้วยความหวังดีนะไปกันนะ
พิมพ์เป็นคนแบบนั้นจริงๆเหรอ พิมพ์เธอได้ยินหมดเลยเหรอ
อืม ใช่สิแล้วเธอเชื่ออังไหมล่ะเอางี้เอางี้เดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้เธอดูเองว่าเธอควรจะเชื่อใคร อังอังอังมานี่มานี่เธอช่วยดูให้ฉันหน่อยสิ
ดูอะไรพิมพ์
ก็ผมฉันนะคือฉันอยากเปลี่ยนสีผมอ่ะเออเธอว่าหน้าอย่างฉันเนี่ยควรจะเปลี่ยนสีผมเป็นสีอะไรดีอ่ะ
เอ่อสีม่วง
อะจีไม่ไหวเธอฉันยังต้องไปโรงเรียนนะแบบสีน้ำตาลอ่อนเข้ม
อาจจะสว่างไหมสีน้ำตาลสว่าง
เออ เออว่าแต่อังเธอหารูเมทได้หรือยังอ่ะ
เออยังเลยอ่ะ
อืม
อ๋อแล้วพิมพ์เธออยู่กับแพรเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็โอเคนะมีอะไรหรอ
เออแล้วเธออยู่กับแพรมากี่วันแล้วหรอ
ประมาณสองสามวันได้อ่ะ
มิน่าล่ะสองสามวันถึงยังไม่รู้
หืมยังไม่รู้หมายความว่ายังไงอ่ะอัง
ก็เพื่อนฉันน่ะเคยเป็นเพื่อนสนิทของแพร
หุยโลกกลมจริงๆนะเนี่ยแล้วไงอ่ะแล้วไง
แพรที่จริงอ่ะแพรเป็นคนขี้ขโมยเนี่ยห้ามวางของมีค่าไว้บนโต๊ะอะไรอย่างนี้เลยนะแพรเก็บหมดเออกระเป๋าตังค์ก็ห้ามวาง
หืม จริงเหรอ หืม
เศษเล็กแบบพวกเศษเหรียญนะสตางค์ ก็ยังเก็บไม่รู้จะเก็บไปทำไมเออห้ามวางพวกแบบลิปสติกอะไรอย่างนี้ไว้ด้วยนะก็เก็บไม่รู้จะเก็บไปทำไม
จริงเหรอเนี่ย หืม
จริงๆนะพิมพ์เพื่อนที่โรงเรียนเก่าอ่ะใครๆก็รู้ว่าแพรขี้ขโมย
เฮ้ยแย่เลยอ่ะ ทำไงดีอ่ะ
เออพิมพ์ถ้าเธอไม่สบายใจอ่ะยายไม่อยู่กับเราไหมห้องเราอ่ะยังว่างนะ
หืม ฮะ เปลี่ยนรูเมทจากแพรมาเป็นเธอเลยอะเหรอ
ใช่สิเอ่อยายไม่อยู่กับฉันเลยยายไม่อยู่กับฉันเลยแพรไว้ใจไม่ได้หรอกเนี่ยเพื่อนฉันบอกมา
เพื่อนคนไหนหรอ
อุ้ยอังตอบแพรเขาไปสิเพื่อนคนไหนหรอ หืม นี่อังฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยเธอจะทำแบบนี้ทำไมอ่ะยุฉันทีแพรทีเพื่อให้เราแตกคอกันน่ะเธอทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
เออ
เอาร้องไห้ทำไมเนี่ยทำไมดีร้องไห้เลยอ่ะ
อยู่ดีๆก็ร้อง เออ ฉันขอโทษฉันแค่อยากจะหารูเมท
แต่อยากหารูเมทถึงขั้นต้องทำแบบนี้เลยเหรอ
<laughs> ฉันขอโทษฉันจำเป็นฉันแค่ต้องการรูเมทมาหารค่าห้องอ่ะฉันไม่ค่อยมีเงินอ่ะ
เฮ้ยแพร อังน่าสงสารจังเลยทำไงกันดีอ่ะ
เฮ้ยพิมพ์
หึ
ฉันนึกออกแล้ว
ฮะยังไงเหรอแพร หึ เฮ้ย นี่แพรเธอคิดได้ยังไงเนี่ยในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ก็มาอยู่ด้วยกันสามคนเลยสินี่อย่างเงี้ยเราสองคนอ่ะก็ประหยัดค่าห้องไปอีกนะเนี่ย
ใช่หารสามเลยอ่ะ
ใช่ และอังอ่ะก็จะได้มีรูเมทด้วยจะได้ไม่ต้องจ่ายห้าห้องคนเดียว
ใช่
หึ ใครเคาะประตูอ่ะใครคะ
เจ๊เองค่ะ
เข้ามาเลยค่ะเจ๊
ขออนุญาตนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะนี่
ค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊
ได้ข่าวว่าย้ายมาอยู่ห้องเดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เจ๊ไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ
โอ้ไม่ว่าค่ะถ้าพวกหนูนอนกันพออยู่กันได้ก็ไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ
เย้ นั่นสิอย่างเงี้ยเราก็จะได้แชร์ค่าห้องกันหารสามอ่ะประหยัดไปตั้งเยอะ
เดี๋ยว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 ใจใจใจเย็นๆกันก่อนนะคะ
ทำไมเหรอคะเจ๊
อ้าวก็อัตราค่าเช่าหอที่เนี่ยมันเป็นราคาต่อหัวนะคะไม่ใช่ต่อห้อง สามพัน บาทที่หนูหนูเซ็นสัญญากับเจ๊น่ะต่อหัวห้องเนี้ยพิมพ์อยู่กับแพรก็จ่าย สามพัน บวก สามพัน ถ้าอังมาอยู่เพิ่มก็ต้องเป็น สามพัน บวก สามพัน บวก สามพัน ไงคะ
เฮ้ยเจ๊ทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะเจ๊คนมาอยู่เพิ่มห้องก็แคบลง ก็ต้องให้จ่ายน้อยลงสินะเจนี่มันจะแบบแพงขึ้นได้ยังไงคะเจ
เจ๊
แหมแหมนี่นี่แหละนะไม่ได้คิดให้ดีนี่ดูเข้ามาอยู่ค่าน้ำค่าไฟก็เท่าเดิมไหม ค่าสึกหรอนี่มาอยู่เพิ่มขึ้นเนี่ยเนี่ยนั่งสองคนต่อเตียงเนี่ยค่าสึกหรอค่ายุบเนี่ยมันก็มากขึ้นนะมันจะมาเท่าเดิมหรือถูกลงได้ยังไงนี่นี่แล้วได้อ่านสัญญาไหมจ้านี่
อาจจะ เฮ้ย เอ้ย
เห็นปุ๊บเซ็นปั๊บอ่านหรือเปล่าว่ามันเป็นต่อหัวไม่ว่าจะอยู่กี่คนก็เท่านั้นแหละจ้า
เออได้อ่านไหมเล่า
เออเจเจเจค่ะเออหนูเปลี่ยนใจหนูขอกลับไปอยู่ห้องหนูได้ไหมคะ
โอ๊ยไม่ทันแล้วค่ะหนูอังห้องหนูอังแล้วพอหนูอังย้ายมามันก็มีคนเข้ามาเสียบนี่หอนี่ขายดีนะนี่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 ใครๆเขาก็ต่อคิวย้ายมาปุ๊บมีคนต่อปั๊บอยู่ห้องนี้แหละจ้า
เพราะเธอนั่นแหละแพ้
ใช่เป็นเพราะเธอแหละเป็นคนคิดแผนนะเป็นเพราะเธอนั่นแหละ
ใช่ เอาแล้วเราผิดอะไรล่ะ
เอาก็เธอเป็นคนย้ายมาอยู่ห้องเราไงเธอเป็นคนมาทำให้พวกเราแตกคอกัน
ใช่ ผิดแพ้ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
เออก็แพ้แพ้คิดไอเดียขึ้นมาไม่ใช่หรอ
ความผิดเธอนั่นแหละผิดที่พวกเธอสองคนนั่นแหละฉันผิดเดียว
ที่เธอสองคนนั่นแหละอะไรอ่ะเธอผิด
เธอผิดที่เธอ เธอก็ผิดเฮ้ยแล้วฉันผิดตรงไหน